5 สาเหตุการเกิดสิวที่คนทั่วไปไม่รู้ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาดูกลไกการเกิดสิวกันก่อนค่ะ นี่คือผิวจำลองของเรานะคะ ตรงนี้คือรูขุมขนและขนของเราค่ะ สาเหตุแรกของการเกิดสิวเลยก็คือ 1. เกิดการอุดตันของรูขุมขนค่ะ 2. การทำงานของต่อมไขมันที่มากผิดปกติ 3. เชื้อแบคทีเรียที่เพิ่มการอักเสบบริเวณต่อมไขมัน และสุดท้ายเลย 4 ค่ะ คือเจ้าฮอร์โมนที่ส่งผลต่อการทำงานของต่อมไขมันค่ะ เรามาดูสาเหตุของการเกิดสิวที่คนทั่วไปไม่รู้กันค่ะ 1 นะคะ คือผิวที่แห้งจนเกินไปค่ะ ผิวที่แห้งเนี่ยจะมีการผลัดตัวออกยากทำให้เกิดการอุดตันได้ค่ะ 2 นะคะ การล้างหน้าที่บ่อยเกินไป หรือว่าการขัดถูหน้าค่ะทำให้เกิดการระคายเคืองทำให้ชั้นผิวตรงนี้ค่ะ เกิดการอักเสบระคายเคือง และก็เกิดอาการผิวแห้งตามมา ก่อให้เกิดการอุดตันตามมาได้ค่ะ 3 นะคะ อาหารบางชนิดค่ะ ส่งผลการทำงานต่อฮอร์โมนของร่างกายเรา ซึ่งส่งผลต่อต่อมไขมันของเรานั่นเองนะคะทำให้ต่อมไขมันเราทำงานมากผิดปกติค่ะ อาหารเหล่านั้นได้แก่ นมวัว น้ำตาล หรืออาหารที่มันจนเกินไปค่ะ 4 ค่ะ การสูบบุหรี่ การกินเหล้า ความเครียด การนอนดึก ส่งผลต่อฮอร์โมนของเราเช่นกันค่ะทำให้ต่อมไขมันทำงานมาก และทำให้รูขุมขนเกิดการอุดตันได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ และอันดับสุดท้ายค่ะ อันดับ 5 นั่นเอง คือภาวะท้องผูกค่ะทำให้เกิดการไม่สมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ และส่งผลต่อแบคทีเรียในผิวหนังที่ชื่อว่าเจ้า P. acne ที่ทำให้เกิดการอักเสบนั่นเองค่ะ และนี่แหละค่ะ คือ 5 สาเหตุของการเกิดสิวที่หลายๆคนยังไม่รู้กันนะคะ ใครที่มีพฤติกรรมแบบนี้อยู่นะคะ ปรับด่วนเลยค่ะ เพื่อหน้าใสไกลสิวของพวกเราค่ะ